เอาแป้งไม่ใช่เหรอ
เอาผู้ใดคือยิงคักเลยวะ นี่ปิดแต่ผู้เดียวเถอะ
ยัง
นี่ปิดแต่ผู้เดียวเถอะหืมหืมหืม หืมโอ้ อืม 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 อืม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 เอา เอาเอามัดรัวๆรถ มัดรัวๆรถ โย่ มันมีตีแหลก โอ้เจอของแข็ง สวัสดีทุกคนสวัสดี ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่เอามาโครโอน
Let's head to Science Center.
มีคนไทยบอกว่า โอ้มีปืนเยก อัตคัดแท้ อัตคัดแท้ลูกพี่ มีไฟลงน้ำ อย่านะ นั่นละ เออ ไม่ ไม่ไม่ มีลูกปืนป่ะลูกเขียว มาเนี่ย อ้าวไม่มี มาแล้ว มาสิได้ย่านเพิ่นเลย โอ้ อืม หลวงเธอสองก็ได้ตัว โดดใหม่น้อง โดดใหม่น้อง โอ้ โอเค รอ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  อ๋อหยิบของไปเลย สวยสวยสวย สวย ตัวขยับมา อืม คนทั้งนั้น ระวังนะน้อง โอ้โหแท้กันสิวะ โอ้ โหเทวะโหเทวะ อืม สโคปไกล อืม สวย ยังไงอะ สวยเอาต้องเข้าวงนี่วา
ระเบิดเด้อระเบิดเด้อระเบิดเด้อ ระเบิดเด้อนั่น
เก็บถือระเบิดได้อยู่ห้อง อืม มาแต่ไหนอีก
เดี๋ยวสิได้ไปจงบ่เคยย้านนะ
เธอฆ่าฉันบ่ เธอฆ่าฉัน เธอสิฆ่าฉันเนี่ยนะ
หาฮอดทีมเจ้าของพู้น
เออตัว ใจไหลใจดำ
เอาน้ำยามาแบ่งดิยาน้ำนะ
เอาไป เอา เนี่ย
มา
มาเอาเท่าไหร่
I got supplies.
เอ้ย
Thank you
ไปไปลุย
<laughs> ขอแบบขอแบบขอแบบ hardcore ไหมเข้าใจปะ
เออ
เฮ้ยเจอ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 
อยู่ไส มาดิ
จัก
เอ้ย ถือระเบิดซะเนาะ
มั่ว
ลงมา นี่ถูกยิงวะ อืม เหลือเก้าตัว
เจ็บตัวนั้นเจ็บตัวนั้น
เอาโมเมนต์คนอีก มองไม่เห็นวะ
เจ็บอู้
หลบก่อนมาหลบก่อน
ยังวะ
รอรอใจเย็น
กายยิงกู
เอ้าถือระเบิด
เออ
ถือระเบิดตาย อืม เจอระเบิด
ตอนนี้ต้องการกระสุนเขียวด่วน
มืด มาทางไหน เจอระเบิด
มันบ่ มันมีคนในนี้อยู่นี่
มหาเทพ
ระเบิดก็ ก็คิวไปว่าหั้นคิวอ้ายบ่
I got supplies.
ใช่ อู้เนี่ยบ่เห็น
ยิงตั้งโดน ยิงตั้งโดนได้ เขาได้คิว โอ้
เสียใจอยู่ อีก อีกสองสามตัว โอ้นั่น
กระสุนมันไปไสเบิดน้อ
โอ้ย บ้าเอ้ย นี่บ่ทัน
บ่ได้ หนูไปบ่ได้ บ่มีกระสุนเขียวเลย ใจเย็นแหน่ ใจเย็นแหน่ เดี๋ยวเพิ่นเหรอ โอ้
อืม
เอาเรื่องอยู่
อืมไงล่ะ ในโคน
อยู่พี้
Marked a location.
พี้
โอ้โห มาฉลองกันก่อน ไอ้น้อง เองไปหากระสุนเขียวได้ไงไงเอ๊ะโอ้โห จะฟาร์มจนปัดสุดท้ายเลยหรือ <laughs> มาลองหน่อย
We're the best.
อืม <laughs>
อืม บอกแล้วอย่าให้ได้ฮู้
เออเกิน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 
โอ้ฆ่าก็บ่ต่างกันดอก
เออ